เออคุณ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 เฟิร์สครับเออคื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 อผมผม
นี่ ฉันว่านะ แกไปฝึกพูดไม่ติดอ่างมาค่อยมาจีบสาวดีกว่ามั้งฮะ <laughs> คุณเฟิร์สครับ ช่อดอกไม้ช่อนี้เป็นช่อที่แพงที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ แล้วก็ดอกไม้ที่ผมซื้อมาให้คุณเฟิร์สเนี่ย ก็เหมาะกับคนสวยๆอย่างคุณเฟิร์สด้วยนะครับ
เฟิร์สครับ ดูดอกไม้ของมันสิ โคตรกระจอกเลย เหมือนเก็บจากข้างทางอ่ะ แต่ของผมเนี่ยคัดสรรเฉพาะคุณเลยนะครับเฟิร์ส
ดูดอกไม้ของเขาสองคนสิเหมือนกันเป๊ะเลยส่วนของผมอะดอกกุหลาบสีแดงเพื่อให้คนคนเดียวเลยนะครับ
หยุดพูดสักทีเถอะนะ เลิกพากย์สักทีเถอะ
เอ่อเอ่อเอ่อคุณคุณคุณเฟิร์สครับคือดอกดอกไม้นี่ผมตั้งใจซื้อมาให้ให้คุณเลยนะครับ <laughs>
นี่เฟิร์ส คุณเสียสติไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เฟิร์ส คุณไปจูบไอ้อ่างทำไมอ่ะ
นั่นสิ
เออคุณเฟิร์สครับ เรื่องนี้มันหมายหมายหมายความว่าไงผมผมไม่เข้าใจครับ
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากนะ ฉันชอบดอกกุหลาบสีน้ำเงิน มากกว่าดอกไม้พวกนี้สิ
นี่ไอ้อาง ดูสภาพแกแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีปัญญาซื้อของไปให้คุณเฟิร์สเขาอะก็ไสหัวออกไปได้ละ
หยุดเลยนะ นายไม่มีสิทธิ์มาไล่ใครออกจากชีวิตฉัน ฉันเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้ได้
เฟิร์ส นี่ผมกำลังช่วยคุณอยู่นะคุณดูสภาพการแต่งตัวของมันดิโอ้โหดูยังไงก็รู้ว่าจนอะ
คนที่นายบอกว่าจนเนี่ย เอาจริงๆไหม สภาพยังดูดีกว่าพวกนายสามตัวอีกนะ ดูดิ แต่งตัวเหมือนกันเปี๊ยบ ต่างกันก็แค่หน้ากับสีเนคไท เพราะฉะนั้นพวกนายสามคนเนี่ยฟังฉันเอาไว้เลย เริ่มที่นายก่อนเลยตัง
เฟิร์ส อ๋อนี่ คุณไม่ชอบดอกไม้ผมใช่ไหมอ่ะ ก็ได้เดี๋ยวผมไปซื้อใหม่มาให้คุณใหญ่กว่านี้สวยกว่านี้อีกเอาไหม
ไม่ต้องหรอก ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดดอกไม้ มันอยู่ที่ ขนาดของนายมากกว่า
เฟิร์ส คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ใช่ ปัญหาเนี่ยมันคือนายมากกว่า นายคงจำไม่ได้ใช่ไหมว่านายนอกใจฉันน่ะ ไม่พอนะยังพาผู้หญิงมานอนในบ้านฉันก็ขโมยของในบ้านฉันไปอีก
เฟิร์ส เรื่องนี้ ให้คุยทีหลังก็ได้นะ คือ ที่ผมมาหาคุณวันนี้ ผมรักคุณจริงๆนะ
รักงั้นเหรอ คุณไม่ได้รักฉันเลยสักนิด คุณรักแค่เงินของฉัน
เฟิร์ส นะผมขอโทษนะผมขอร้องเถอะนะ
ปล่อยฉันนะ ไสหัวไปได้แล้วไป
เฟิร์ส
ฉันบอกให้ออกไปไง หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งความว่านายขโมยของในบ้านฉันไปด้วยเอาไหม เดี๋ยวก่อน นายลืมของอ่ะ เก็บให้ฉันหน่อยสิ เอาของของนายคืนไปด้วย
โอ้ย
หัวเราะอะไรไม่ทราบฮะ
ก็หัวเราะไอ้หน้าด้านนั่นไง เฟิร์ส คุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้ผมมาขอคุณคืนดีอะ
ทำไมฉันต้องคืนดีด้วยฮะ เพราะแค่ดอกไม้ช่อเดียว
เฟิร์สมันก็แค่ส่วนหนึ่งอะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้อะไรเนี่ยผมหาได้ทุกอย่างเลยนะนะเฟิร์สนะ
แล้วทำไมที่ตอนคบกันไม่เห็นทำบ้างเลยอะ ฉันรู้ละ เป็นเพราะว่าฉันไม่มีเงินใช่ไหม นี่ นายไม่คิดว่าบังเอิญไปหน่อยเหรอที่มาขอคืนดีฉันตอนเนี้ยฮะ
เฟิร์สผมรู้ว่าตอนนั้นผมผิดแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะนะเฟิร์สนะนะ
เฟิร์ส อย่าไปฟังที่เขาพูดเลยฟังไปก็เสียเวลาเปล่า กับผมที่ไม่เคยนอกใจคุณเลย และช่วงเวลาดีที่เราผ่านมาด้วยกัน
ก็จริงเนาะ
ใช่ไหมครับ เรากลับมาคบกันอีกทีได้ไหมครับ
นายก็สมองเสื่อมอีกคนหนึ่งเหรอ จำไม่ได้หรือไงที่เราสองคนคบกันเนี่ย เพราะว่าปิดบังเรื่องนั้นกับครอบครัวนายไม่ใช่เหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
อย่าทำเป็นแกล้งสมองเสื่อมหน่อยเลยจุนจี้ หรือว่าอยากให้ฉันประกาศต่อหน้าคนในที่นี้ว่า นายเป็นตุ๊ด เอาไหม
เฟิร์ส ตอนนี้ก็เหลือให้ผมแล้วสินะ คืนดีกับผมนะนะเฟิร์สนะ
ใครบอกล่ะ แล้วก็ไสหัวไปได้ละ
เฟิร์สผมขอโอกาสนะเฟิร์สนะ
ฉันบอกให้ปล่อยยังไงล่ะหยุด
กูบอกให้ออกไปไง นี่ ไม่ได้ยินเหรอว่าเขาเขาไล่อ่ะ
เออคุณไปแน่ไอ้อ่าง
เออไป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 เลยนะ คุณเฟิร์สไม่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะที่เข้ามาช่วยฉันอะ
คือ สุดท้ายแล้วผมผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะ
สามคนนั้นเป็นแฟนเก่าฉันเองอะ เขากลับมาขอฉันคืนดีด้วยดอกไม้แค่ช่อเดียวแล้วก็คิดว่าฉันจะกลับไปคืนดีด้วย
เออแต่ ทำไมทำไมอะครับ
ฉันเพิ่งมีเงินน่ะ ฉันเพิ่งได้รับมรดกจากแม่ที่เพิ่งเสียไป
เออ คุณคงไม่คิดคิดว่าผมผมจะมีจุดประสงค์เดียวกับพวกเขาเขาหรอกนะ
ไม่หรอกฉันไม่เคยคิดอย่างกับนายอยู่แล้ว ความจริง ฉันชอบดอกกุหลาบสีฟ้าของนายนะ มันดูจริงใจดี
ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราเราไปไปทานข้าวกันดีไหมครับ แต่แต่แต่ผมไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะ แต่ก็พอจะซื้อเค้กกับกากาแฟได้อยู่ <laughs> หรือหรือคุณอยากกินข้าวก็ได้นะครับ
ได้ดิ ถ้านายอยากไปไหน ฉันก็ไปด้วย